ฮัลโหล วันที่สี่ของเราแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดพักรถค่ะ เป็นปั๊มที่ใหญ่มาก มี shopping center ด้านใน มีรูปหมี เต็มไปหมดเลย เขาเรียกว่าปั๊มหมีใหญ่ ซูเปอร์เนี่ยเปิดนานกว่าเมืองไทยอีกอะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เปิดถึงห้าทุ่ม เจ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม แล้วก็วันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่ม ก็ค่อนข้างนานทีเดียวถ้านับว่าเป็นประเทศไหนสแกนดิเนเวียนะ แล้วเปิดนานขนาดนี้นะ เพราะเขามีแบบ work life balance ดี แต่ว่าช็อปธรรมดาทั่วไปก็ ห้าหกโมงก็ปิดแล้วนะ โปรแกรมวันนี้นะคะ เราก็จะนั่งรถ สองชั่วโมงยาวๆเลยไปเมือง Oslo ค่ะ แล้วก็เที่ยวในนั้น แล้วก็จะนอนที่นั่นหนึ่งคืนค่ะ ก่อนที่เราจะบินไป North Cape คือเหนือสุดของ Norway เลย เป็นเหนือสุดของแผ่นดินโลกที่เราจะสามารถไปได้ถึงนะคะ ก็รอดูกันค่ะว่าจะหนาวขนาดไหน
อะไรที่ต้องบอกว่าเหนือสุดของแผ่นดินโลกเนี่ยก็เพราะว่ามันยังไม่สุดจริงไงล่ะ มีเกาะของน้องหมีขาวคั่นอยู่ชื่อว่าซาวบาดมาเที่ยวที่นี่ก็ไม่ต้องใช้พาสปอร์ตนะ แต่หนทางที่จะมาที่นี่ก็ต้องใช้วีซ่า Norway อยู่ดี แล้วก็มาเที่ยวที่ Kontiki Museum นะคะ จัดแสดงแพหรือเรือที่ใช้ในการสำรวจมหาสมุทรแปซิฟิกช่วงปี พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นำโดยชาว Norway ข้ามจากอเมริกาใต้ไปแถบโพลินีเซีย ก็คือประมาณว่าครึ่งทางจะไปออสเตรเลียแหละ มาเมืองหนาวก็ขอแวะมาชะโงกดูลานสกีจัมป์เขานิดนึง ช่วงไม่มีแข่งมันก็จะเงียบหน่อยๆ และน้องหมาตัวนี้มีประวัตินะ นางเป็นหมาจรที่อยู่ดีๆก็วิ่งเข้ามาในลานแข่ง World Cup ช่วงพักเบรกเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ก็เลยมีคนสร้างรูปปั้นไว้ให้เลย แล้วเราก็เข้ามาสู่อุทยาน Frogner Park เดินดูประติมากรรมชิ้นเอกของ Gustav Vigeland ที่ชื่อว่า Monolith Tower ที่เห็นเป็นเสารูปคนตะเกียกตะกายขึ้นไปจุดสูงสุด ความหมายคือเพื่อหาพระเจ้าหรือสวรรค์อะไรงี้ ที่มาของสวนนี้ก็คือเขาขอพื้นที่ทำเป็นสตูดิโองานปั้น แล้วจะยกผลงานทั้งหมดให้ไว้เป็นสาธารณประโยชน์ของประเทศ และนี่ก็บังเอิญเดินมาเจอเขาถ่ายหนังด้วย อำลาเมือง Oslo ไว้เท่านี้ เช้านี้เราจะบินกันไปที่เมืองอัลตา และนั่งรถยาวต่อไปที่เมือง Honningsvag เพื่อรอดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนที่ North Cape ตามรอยรัชกาลที่ห้า อ้าว สาม สี่ เพลงมา Jingle bell jingle all the way และนี่ก็คือช่วงเปิดเลนส์ส่องสัตว์เย้ ยิ่งขึ้นเหนือน้องเรนเดียร์ยิ่งเยอะ และผลิตภัณฑ์จากน้องก็เลยกลายเป็นจุดขายในแถบนี้นะคะ นอกจากนี้ Norway ก็ยังโด่งดังเรื่องปลาทะเลสดๆอีกด้วย กินแซลมอนจนเบื่อไปเลยแหละ แต่ที่เราชอบมากกว่าเด็ดกว่าก็คือปลาเฮียริง เอามาหมักกับหัวหอมต้นหอมน้ำส้มสายชู กินกับสลัด โอ้ยแซ่บ healthy หาซื้อได้ตามซูเปอร์ชั้นนำทั่วไปนะคะ อย่าลืมเอาถุงมาใส่เองด้วยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาตามรอยรอห้าค่ะ มาดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นพิพิธภัณฑ์ไปดูกันค่ะ
ระหว่างทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมีจำลองวิธีการเดินทางมาที่ North Cape ในสมัยก่อน คือมันไม่สบายเหมือนสมัยนี้นะ สมัยก่อนคือต้องนั่งเรือมาจากเกาะฝั่งตรงข้าม แล้วก็ไต่เชือกขึ้นมาจากผา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องจัดแสดงภาพถ่ายและเรื่องราวเสด็จประพาสในปีพศ สองสี่ห้าศูนย์ เนื้อหาคงคล้ายๆกับสารคดีไกลบ้าน จุดหมายต่อไปคือเมือง Rovaniemi นะคะประเทศ Finland นั่งรถข้ามพรมแดนจาก Norway มา Finland แบบ seamless เลย ไม่ต้องลงมาปั๊มพาสปอร์ตนู่นนี่นั่น ระหว่างทางก็ยังคงมีน้องเรนตัดหน้ารถอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ แล้วเราก็มาถึงเมือง Rovaniemi เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเมืองนี้เพื่อที่จะมา Santa Claus Village ดิฉันเตรียมชุดแดงไปพร้อมนะคะคุณ แต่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 เงียบสนิทขนาดนี้อย่าบอกนะว่า ใช่เลยค่ะ บี สอง ซานต้าเขากลับบ้านแล้ว มันปิดแล้ว อีกหนึ่งจุดขายนอกจากมาหาซานต้านะคะ ก็คือต้องมาข้ามเส้น Arctic Circle นี้ ซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นสมมุติที่แบ่งขั้วโลกเหนือ มันก็วาดผ่านหลายประเทศอยู่แหละ แล้วแบบนี้อินโดนีเซียน่าจะมีถ่ายรูปกับเส้นศูนย์สูตรด้วยปะ คืนนี้นะคะเราก็จะนั่งรถไฟตู้นอนสีเขียวอันนี้เลย ไปเช้าที่เฮลซิงกิ เดี๋ยวมีรีวิวห้องท้ายคลิปให้นะจ๊ะ